สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ คลิปแรกของวันนี้ก็ หลังจากที่ทำภารกิจนะฮะรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วก็มานั่งดู อ่าเขาเรียกว่าอะไร เทปรายการคนดังนั่งเคลียร์นะครับผมนะของลุงพลป้าแตนเนาะนะที่ไปออกรายการเมื่อ นะสามวันที่แล้วนะโอ้โห ตกใจอย่างแรงนะ เอฟ ซี นะฮะ ไม่เคย ไม่คาดคิดเลยนะว่า นะครับจะมียอดวิวสูงขนาดนี้นะฮะหลายท่านอาจจะเห็นแล้วหรือว่ารู้แล้วนะว่า นะตัวเลขที่ นะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนแล้วก็ผู้ชมนะโดยทั่วไปเนี่ยนะเข้าไปรับชมนะผ่านช่อง YouTube ของทางช่องแปดนะครับผมนะตอนนี้สูงเป็นประวัติการณ์นะน่าจะเรียกได้ว่า ทำลายสถิติ นะของคนที่เข้าไปชมรายการนี้นะ ลงอย่างราบคาบนะฮะ นะเราเรียกว่า New High นะฮะผู้ชมสูงสุดแล้วก็อาจจะเป็น New Record นะฮะมีการ นะจดบันทึกไว้ตลอดรายการเลยว่ายังไม่มีใครนะที่ไปออกรายการนี้แล้วทำ นะยอดวิวได้สูงขนาดนี้มาก่อนนะฮะ อ่ะทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะว่าเท่าไหร่ครับ โอ้นะสามวันนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยนะฮะเขานะออกอากาศไปแล้วเป็นเดือนนะฮะบางทีอาจจะเป็นปีนะฮะแต่นี่คือสามวันนะอันนี้พี่เสือนับแค่สามวัน เอฟ ซี นะ นะสามวันของลุงพลป้าแตนเนี่ยสูงกว่าเป็นหลายเดือนเป็นปีนะฮะของนะบุคคลท่านอื่นที่ไปออกรายการนี้อีกนะทุกคนปะปะ
มีมีเรื่องหลายเข้ามาแล้วเรา
นี่ครับผม เอฟ ซีมาดูมาดูนะฮะนี่นะฮะ
แบบนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า สิ่งที่เราเจอก็คือครอบครัวเราเราเหมือนโดดเดี่ยว
ยอดวิวตอนนี้นะครับผม
เราเหมือนว่า
ชัดไหมมองเห็นหรือเปล่า
จังหวะหนึ่งที่เขาบอกว่าสงสัยเราแล้วเราก็เหมือนคนแยกออกมาแล้ว
อ่ะซูมซูมนะฮะ
เพราะนั้น
เพราะว่าแสงมันจ้านะครับทุกคนนะอาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะ
ทุกอย่างที่เราเดินมาได้เรื่อยๆเพราะว่ากำลังใจจากทุกคนที่ให้กำลังใจมา
แต่ถ้าอยากเห็นชัดๆก็
อาจจะมีคนที่แช่งคนที่ด่าคนที่ว่าที่ไม่เข้าใจ
ไปเปิด คลิปของรายการดูได้นะ
ก็อาจจะ แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่มอง
สี่จุดสาม แสนนะฮะ
เราเลือกจะมองคนที่เขาให้กำลังใจเรา
สี่จุดสาม แสนเห็นยังครับ
หลายคนอาจจะมองว่าเราเป็นคนไม่ดีเป็นคนชั่วไปแล้ว
นะ นะที่เขาเขียนว่าสองวันที่แล้วนะเพราะว่า
แต่สิ่งที่ที่เราคุยกันมาตลอดครอบครัวเราก็คือว่า
นะรายการออกอากาศตอนวันที่สิบเก้านะห้าโมงกว่าถูกไหมครับ วันที่พี่เสือถ่ายคือวันที่ยี่สิบสองนะยังไม่ถึงห้าโมงนะเมื่อถึงห้าโมงนั้นถึงจะนับเป็นสามวันถูกไหมครับผมนะครับ ก็เท่ากับว่าสองวันครึ่งอ้าวนะครับ สองวันครึ่งนะสี่แสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบห้าวิวนะ โอ้โห นะสูงจริงๆนะ เอฟ ซี นะครับนี่คือพลังแห่ง นะความเรียกว่าอะไรห่วงใยความรักนะฮะ ที่มีต่อนะลุงพลป้าแตนนะที่พวกเราช่วยกันเข้าไปรับชมนั่นเองนะครับผม นะเป็นไปตามที่พี่เสือนะคาดการไว้เลยนะครับว่า นะเราต้องแสดงพลังนะ ให้ผู้ชม นะคนอื่นๆนะ ให้ทางเจ้าของรายการนะให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ให้ทีมงานโปรดิวเซอร์ผู้ผลิตนะรวมถึงผู้บริหารของทางช่องแปดงงไปเลยนะว่าวู้ เอฟ ซี ลุงพลเข้ามาดูคลิป นะเยอะขนาดนี้เชียวหรือนะ อันนี้พี่เสือยังไม่ทราบตัวเลขนะที่ นะเขาเรียกว่าเรตติ้งผ่านช่องโทรทัศน์นะครับว่าเท่าไหร่เนาะนะครับผมแล้วก็ยังมีบางส่วนในเพจ Facebook นะของทางรายการอีกนะ เดี๋ยวพี่เสือจะมารวมให้ดูนะว่าโอ้นะแต่ละช่องทางนั้นนะเยอะขนาดไหนแล้วนะครับผมนะ เยี่ยมจริงๆนะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนของเรานะพลังแห่ง เอฟ ซี พตนะสุดยอดสุดยอดมากๆเลยนะ นะฮะวันนี้นะครับเห็นคุณลุงบอกว่า นะครับจะงดขนทรายนะขึ้นไปด้านบนนะฮะเพราะว่า อาจจะมีกิจกรรมนะครับในการ ขายสินค้านะของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์จำกัดเนาะนะ เอฟ ซี นะฮะ ก็หยุดพักไปก่อนวันหนึ่งนะครับ นะ ตามที่คุณลุงระบุไว้คือเราจะทำทุกวันนะคือตอน หกโมงเย็นนะถึงสามทุ่มโดยประมาณนะฮะเดี๋ยวพา เอฟ ซี นะไปดูว่า คืนแรกนะฮะหรือว่าวันแรกนะที่เราทำกันเมื่อคืนนี้นะครับ นะผลงานนั้นได้เยอะขนาดไหนนะฮะ คือพี่เสือไม่แน่ใจว่าทรายนะจำนวนทั้งหมดนะที่ นะสั่งมานะเตรียมปูตัวหนอนนะบนลานองค์ปู่นั้นนะกี่คิวนะแต่ถ้าสมมุตินะฮะอันนี้พี่เสือสมมุติตัวเลขเฉยๆนะถ้าสมมุติมันมีทั้งหมดสามสิบคิวนะฮะ เราก็น่าจะลุล่วงไปแล้วประมาณนะ แปดคิวนะฮะทุกคนนะแปดคิวนะคือไม่ถึงสิบนะฮะไม่ถึงกับหนึ่งในสามเนาะนะผม นะสมมตินะฮะสมมติว่าสามสิบคิวนะเราได้ประมาณแปดนะฮะ อ่ะมาดูกันนะฮะ นี่คือผลงานนะฮะที่เราทำกันเมื่อคืนนี้ทุกคนทุกช่องร่วมมือร่วมใจกันนะครับผม นะจากที่เราเคยเห็นเป็นดินกรวดนะฮะแล้วก็ อ่าคล้ายๆ อ่าเรียกอะไรนะ คล้ายเลนเออนะครับหลังจากเวลาเจอฝนนะมันจะ อ่าลักษณะของดินตรงนี้นะครับ นะมันจะทำให้ดูคล้ายๆแอ่งเออนะฮะคล้ายๆแอ่งนะตอนนี้เราก็ นะถมทรายนะโอ้ นะครับเห็นไหมฮะ ผลงานนะเป็นที่ประจักษ์แล้วนะว่าพลังแห่งความสามัคคีนะของยูทูบเบอร์ทุกคนนะฮะ เห็นไหมฮะ ป๊าด นะกลายเป็นว่า เหมือนกับได้ผิวใหม่ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบเป็นคนนะฮะเหมือนผิวใหม่นะฮะทุกคนเห็นไหมเออ
สวยเนาะ
สวยเนียนนะฮะ
เดี๋ยวถ้าปูตัวหนอนยิ่งจะสวย
ยิ่งจะสวยกว่านี้อีกนะฮะขนาดยังไม่ปูตัวหนอนนะฮะเรายังสัมผัสได้เลยว่าเดินดูสวยงามนะฮะดูสะอาดนะครับ
เขาเรียกว่ารองพื้นไปก่อน
รองพื้นเออแม่ดารู้จักพูด <laughs> เหมือนสาวๆก่อนที่จะแต่งหน้าใช่ไหมเออนะฮะลงรองพื้นก่อนนะฮะ
หน้าก็ต้องรองพื้นไปก่อน ค่ะ รองพื้นให้เนียนแล้วก็จะแต่งหน้าได้สวย
<laughs>
อันนี้ก็ถ้าปูตัวหนอนก็จะสวยเลย
โอ้น่านั่งเล่นมากเลยนะ รู้แล้วว่าทำไมเจ้าแสงแก๊งแสบสี่ขาถึงชอบมาวิ่งเล่นบนทรายเนาะนะครับ
เพราะมันนุ่มเนาะ
อืม
มันนุ่ม
อ่านะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่เสือก็จะไปนั่งเล่นทรายสักหน่อยนะทุกคน
อ้าวไปนั่งเล่นเอาตรงนู้นนะคะ
<laughs> โอ้ยมันน่าเล่นจริงๆนะ อ่ะนี่นะครับ โอ้ ขออภัยที่ ยกขาตีลังกา โอ้ นะดีจังเลยนะฮะ อ่ะนะฮะแอคซะเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว มองเห็นพี่เสือชัดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ไม่เป็นไรเนาะนะครับ อ่านะครับ ไปดูความสวยงามของ นะดอกดาวเรืองกันต่อนะครับผมนะหลังจากที่ นะเจอฝนนะฮะ บำรุงให้ชุดใหญ่นะเมื่อสองวันก่อนนะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
เก็บไปร้อยเป็นมาอะไรหรือว่าทำพานใบสี
นี่นะฮะดาวเรืองของเรานะ
เสือ
ป๊าด
ฝนตกจนน้ำเต็มร่องเลยฝนตกจนน้ำเต็มร่องอึ่งอ่างร้องเลยเมื่อคืน
ทำไมถึงดอกเยอะขนาดนี้ ใช่เมื่อคืนได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้องนะทุกคน
นี่น้ำเต็มร่องเลยนะคะ
นะอึ่งอ่างร้องตอนที่พวกเราขนทรายเนาะแม่ดาตอนที่พวกเราขนทรายนะ
ค่ะ
นะได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้องอึ่งอ่างอึ่งอ่างนะครับ
ฝนตกเมื่อคืน
โอ้นะฮะสวยงามจริงๆนะฮะดาวเรืองของเรานะครับ มาได้เลิกนะฮะเก็บดาวเรืองไปร้อยมาลัยอีกครั้งแล้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ